สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้แอ๊วก็กลับมาถึงบ้านของพ่อและแม่ที่บุรีรัมย์แล้วนะคะ
ตอนนี้เขาก็มา เขาเรียกว่าอะไรอะ ภาษาเขมรเขาจะเรียกว่าเซนตา เซนยายนะคะ
เช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ พ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องของแอ๊วนะคะ ก็ได้เซ่นไหว้ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษนะคะ ศาลตายายประจำหมู่บ้านนะคะ ซึ่งบอกกล่าวให้ท่านรับทราบว่าลูกหลานนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้ว แล้วก็ขอให้ปกป้องรักษา ขอให้ปลอดภัยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อของปู่ย่าตายาย พ่อแม่ แล้วก็สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นต่อๆ ไปได้นะคะ
Then you can take.
เฮ้ย เบิ้งให้ตัว รวบอยู่
อันนี้มันหมดแล้วลูก
Yeah.
ตา แต่กวงมันแจ้งโม
No, no, 15-year-old.
เจ้าน้องเด้อ ផ្លូវឆ្ងាយ จงบารมีบุญคุณคนตาคนยายเฮ้ย កូនចៅហូបទៅ ហើយ តាអរហើយ បានកូនចៅមកដល់ស្រុកដល់ស្រែ។
ค่ะ แอ๊วก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับการติดตามและรับชม ขอบพระคุณมากจริงๆ ค่ะ แล้วก็เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ